ขออนุญาตเข้าเรื่องเลยเนาะล่าสุดเห็นว่าเหมือนไป
50 ค่ะเชิญค่ะ
happy birthday พี่อ้อมมา
26 50มาเล
จริงๆมันเป็นเรื่องที่
ย ชิ้นเดียวเท่านั้นและจะบอกเลยว่า
โมเขาตกลงกันไว้ก่อนหน้าที่จะเลิกกันแล้ว แล้วก็เลิกกันก็ยังโทรคุยกันอยู่ว่า สรุปวันเกิดยังไงจะอะไรโมบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรโมเคยพูดไว้แล้ว
เอาสิเอาสิเอาสิชิ้นเดียว
เชิญ
เดี๋ยวโมจะ
เท่านั้น
เลยฮะสวัสดีครับ
ไปหาคือโมไปหา
ชิ้นเดียวเท่านั้นที่
โมก็ไปอยู่กับอ้อมตั้งแต่วันที่
ยืนก่อน
จะตรงกับเฮียพุทธของคุณ
23 24 25เขาเกิดวันที่25โมก็ไปอยู่กับเขาจนถึงวันที่25พอเย็นๆโมก็กลับบ้าน
นี่แฟนคลับคุณเยอะมากเลยนะ
มีของขวัญอะไรพิเศษไหม
ครับผม
โมให้ลูกโป่งมินเนี่ยน
ถามสิทราบเท่าไหร่
อ้อมชอบมิน
199
ต้องมาแล้วเหรอ
เนี่ยนก็พาไปที่ร้านD&D อะค่ะไปชิลข้างบนแล้วก็ให้เป่าเค้กให้ดอกไม้แค่นั้น
พวกเราพร้อมไหม โอ้โหพร้อมอยู่คนเดียวอะเจ๊อะ
มีอวยพรอะไรพิเศษไหมคะ
เจ๊นี่ทาบาริสก้ามาป่ะเนี่ยปากฉ่ำเลย
ก็บอกเขาว่า
นี่ไง
คนละชิ้นเท่านั้นนะ
จะทำอะไรก็ให้ดูแลใจดีๆ
อย่าขโมยกลับนะ
ให้มีชีวิตที่ดีอย่างเงี้
โอเคถ้าพร้อมแล้ว
ในคอมเมนต์เหมือน
ยค่ะ
กินเล
แฟนคลับเชียร์อยากให้เรากลับมาคบกันอะไรอย่างเงี้ย
ย
เอาแล้วนะฮะ
เข้าใจในความเป็นคนอื่นที่เขาอยากให้เรากลับเข้ามาหากัน แต่ว่า
โอเค
หยิบเลยหยิบเลย
โดยส่วนตัวโมกับเขาอะ
พร้อมนะพร้อมนะ นี่คุณซ่อนไว้อีกแล้วเหรอ
รักกันแต่แบบ
พอนะฮะ
ในตัวคุณซ่อนอะไร
พี่เข้าใจคนรักกันที่
คุณซ่อนไปเยอะมากนะฮะ
รักกันน่ะแต่ว่าใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันลำบากจังเลยอ่ะพออยู่
ครับผม เพื่อมาเลสกาเราทำได้ครับ
ตัวคุณหยิบผิดจริงๆเลย
ด้วยกันเมื่อไหร่โอเคมันก็ happy
โอเค
โอเคนะพวกเรา
เดี๋ยวงอนเดี๋ยวทะเลาะมันไม่เท่าไหร่
ยื่นของมายื่นมาเลสก้ามา
แต่พอห่างกันปุ๊บ
ยื่นมาฮะ
โอเค
ทุกอย่างจากที่เคยเข้าใจมันไม่เข้าใจกันเลยอ่ะก็เลยแบบ
อย่างที่สอง ที่พุทธนั้นเลือกนั่นก็คือ
ต้องเริ่มนับหนึ่งมาเรื่อยๆวนไปวนมามันก็เหนื่อยอ่ะ
คือ
สาเหตุหลักมันมาจากเพราะอะไร
จริงๆ เออสาเหตุหลักประมาณอะไรประมาณ
โมกับเขาเลยการใช้ชีวิตส่วนตัว
เฮ้ยทำไมมันมาครึ่งเดียวอ่ะ
การใช้ชีวิตประจำวันเวลาเนี่ยมันคือส่วนน้อยที่สุด
อ๋อ
สำหรับเราสองคนที่ไม่ตรงกัน
นี่คือ Lovely Shimmer Makeup Base ค่ะ
เพราะว่าเข้าใจว่าต่างคนต่างทำงาน แต่ว่า
อะไรใครเลือกใครเลือกมาเลย
มันเป็นนิสัยส่วนตัวที่
มาเลยมาเลยคนไหน
เราก็เป็นธรรมชาติของเราแบบเนี้ยเขาก็เป็นธรรมชาติของเขา
ใช่เปล่า สีเขียว
คนเรามันต้องมีปรับมีจูนใช่แต่ว่าถ้าต้องปรับจูนมากกว่าครึ่งชีวิตของตัวเองอ่ะก็ไม่น่าอยู่ด้วยกันแล้วอ่ะ
ดูสีเขียวดูสีเขียวสีเดียวกัน คนละสี นี่อันนี้สีเดียวกันเดี๋ยวมาเทียบสีมาเทียบ อันนี้อันนี้อันนี้อ๋อ
เขามีมาคุยแบบอยากขอคืนดีกับเราบ้างไหมพี่โม
มีสามสี ชื่ออะไรชื่ออะไร
เราพยายามกันหลายรอบแล้ว
แบ
ไม่ใช่ว่าไม่เคยลอง
มค่ะขอเสียงปรบมือให้แบ
ไม่เคย
ม
เอ๊
ทำ ไอ้ข่าวที่ออกมาว่า
ผ่านเข้ารอบนะฮะเดี๋ยวจะรอจูบที่เหลือถ่ายรูปกัน
มีรักๆเลิกๆจริงๆอ่ะทั้งโมทั้งอ้อมเบื่อเหมือนกันเพราะว่า
ที่เหลือถ่ายรูปมา มาเลยมาเลยมาเลย
เราก็ไม่อยากโกหกทุกคนว่า
โอ้โห
เรายังรักกันอยู่ทั้งๆที่เราเลิก
เร็ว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 
พอครั้งนี้เราเลิกกันจริง
เออเร็วเร็วเร็ว
ๆก็
ไปนะฮะหนึ่งสองสาม
โอเคก็ต้องยอมรับความจริง
เย้
แรกๆอาจจะมีเขาที่ไม่ยอมรับเท่าไหร่
โอเค
แต่โมก็
ขอบคุณมากครับสาว
คืนด้วยคืนของคืนของ
แล้วว่าไม่มีโอกาสเลยสักเปอร์เซ็นต์เดียวว่าจะกลับมา
ๆคืนของด้วยนะลูก
คืนคืน
คืนดีกันได้
คืนด้วยนะฮะ
คืนด้วยค่ะคุณ
คือมันพยายามมาหลายรอบแล้วว่าพี่ถ้าเกิดอนาคตโมจะได้อยู่เขาจริงๆเดี๋ยวคงได้อยู่มั้งคะแต่ว่า
คืนค่ะคุณ ผ่านไปแล้วสองกลุ่มนะผู้โชคดีได้สองคนต่อไปมาเลยอย่ารอช้า
ณตอนนี้มันเหมือนรู้ตัวเองอะนะว่าแบบอย่า
โทรศัพท์กับกล้องไม่ต้องขึ้นนะคะเดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่ถ่ายให้
ตอนนี้คือ ถอดใจเลยไหมครับในการ
รวมทั้งให้ฝากให้ด้านล่างช่วยกันถ่ายนะแล้วส่งกัน
เราก็ยังคุยกันอยู่นะบ้าง
มาเลยมา
เวลาเหมือนเวลาเราไปไหน
51ถึง 75มาเลยจ้ะ
กับใครกับแบบกับเพื่อนกับน้องกับอะไรอย่างเงี้ย
มาเลยพวกเรามาเลย
ถ้าเขารู้สึกอะไรเขาจะมาแบบ
ตอนนี้ได้ผู้เข้ารอบสองท่านแล้วนะครับที่จะไปรอจูบกันสวัสดีครับเชิญ
ไปที่นี่มาเหรอไปดูหนังมาเหรอไปอะไรเหมือนเขา
จ้า
ครับ
ยังรู้สึกกับการกระทำเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จ้าจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้า
เขาก็รู้สึกเหมือนเราป่ะหรือว่าเขาง้อเราอยู่อะไรอย่างงี้ป่ะตอนนี้เขาไม่รู้
สวัสดีฮะ
โอ้โห คุณมีแฟนคลับผู้ชายด้วยไหมเนี่ย
ง้อไหมหรอมันไม่ได้เชิงง้อค่ะเหมือนต่างคนพยายามปรับความเข้าใจแต่
ผู้ชายมีไหม
ถ้ามีก็ไม่ใช่ผู้ชายครับพี่
ทุกครั้งที่พยายามปรับความเข้าใจมันไม่ได้แค่นั้นเอง <laughs> มันไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะค่ะโมก็ตันบางทีเขาบอกว่าโมไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่
ทำไมล่ะ เอามาเลยมาเลยมาเลย
สวัสดีค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะ
เสียใจแต่เราไม่อยากเสียใจ
พร้อมแล้วนะ เลือกเลย
ให้เขาเห็นมากกว่า
มา โอ้โหหยิบกันหุบปับหุบปับ
เขายัง hurt ให้เราเห็น เขายัง hurt ให้เราเห็น
ฮะ
บางทีสีเสริมมันเกี่ยวนะ
ทั้งคู่อะโมก็
เมื่อกี้เห็นไหม
hurt ให้เขาเห็นเขาก็ hurt ให้ โมเห็นนั่นแหละ
makeup base นะมันมีรูปแบบ
เราไม่ได้แบบว่า
สีแบบไหนเหมาะ สมกับผิวยังไงด้วยนะ
ปิดบังตัวความรู้สึกของตัวเองว่า
ครบไหมครบไหม
เสียใจแต่ทำเป็นไม่เป็นอะไรเลยมันก็ไม่ใช่อ่ะ
ครบไหม โอเค เอาละ
มีโอกาสแบบเพื่อนๆช่วยเชียร์ไหมครับว่าให้กลับมา
ชิ้นที่สาม คุณคะ เราจะหลบกันอยู่นานไหมคะคุณอยู่ไหนคะเนี่ย
คบกันอะไรอย่างเงี้ย
อยู่นี่ฮะ
โอเคค่ะ
มีก็พี่โมก็เชียร์
โอ้ยซ่อนไปทุกที่
คนในกลุ่มก็เชียร์ค่ะแต่ว่า
นี่คุณลงไปถึงกางเกงแล้วเหรอคะ
บางทีคนที่รู้เรื่องที่สุดก็มีแค่โมกับเขาอ่ะที่รู้เรื่องอะไร
ล่าสุดจะไปถึงตาตุ่มไหมคะเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ อันที่สามคือ CC Matte Powder Cake ค่ะใครถือ
ตอนนี้สถานะจะเรียกว่า อะไรอยู่อะครับกับ อ้อม
CC Matte Powder Cake
โมไม่ใช่แฟนเขา
ไหน มาเร็วมาเร็วช่วยบอก
แล้วโมก็เป็นเพื่อนเขาไม่ได้ด้วยโมก็เลยไม่รู้จะเรียกอะไร
ขอเปิดดูหน่อยเปิดดูหน่อยใช่ไหม
<laughs>
ดูแล้วชื่ออะไรคะ
โมเป็นที่ปรึกษาเขาได้
คุณน้องค่ะ
เวลาเขาไม่มีใครโมสามารถ
ที่เหลือถ่าย
เดี๋ยวเจอกันรอบต่อไป
อยู่กับเขาได้แต่
รูป
ฮะ
โอเคยินดีด้วยฉันถ่ายรูปค่ะ
ว่า โมไม่สามารถที่จะเป็นเพื่อนเขาได้มันเป็นไม่ได้
ถือด้วยถือด้วย ถือก่อนถือก่อน
ตอนนี้ติดต่อกัน
โอเค
ตอนนี้หลายคนก็สับสนว่าสถานะ
เอาล่ะ
ถ่าย
ความ
ถ่าย
รูปถ่าย
สัมพันธ์
รูปกันพวก
รูป
ของเราตอนนี้คืออะไร
เราเชิญฮะ
โสดไงคะพี่
กลุ่มสามกลุ่มสาม
ก็โสดเนี่ยแหละค่ะ
เป็นเพื่อนเป็นที่ปรึกษาหรือว่ายังไงครับ
ได้สามคนที่จะเป็นจูบแล้วจ้ะ
ข้างล่างได้นะตัวเอง
ถ้าเขา มีอะไรไม่สบายใจโมยินดีถ้าเขามีปัญหาอะไรโม
แล้วนี่เราไม่เล่นกันแล้วเหรอจริงอ่ะ
เอายังฮะ
ช่วย แต่โมเป็นเพื่อนเขาไม่ได้อะพี่
1 2 3 ฟาเรสกา
มันเหมือนเป็นการยื้อไหมครับทำให้เราไม่สามารถที่จะก้าวผ่านแล้วก็ไม่สามารถที่จะเจอคน
โอเค
ขอบคุณ
ไม่ใช่แค่เขา
ใหม่ได้
ขอบคุณ
ครับ
คนเดียวต่อให้หนูมีแฟนกี่คนกี่คน
ค่ะกลุ่มสามค่ะ มากลุ่มสี่
เลิกกันแล้วหนูก็ไม่สนิทใจจะเป็นเพื่อนกันอยู่ดี
กลุ่มสี่มาเลยจ้า
กลัวว่าเป็นอย่างนี้แล้วเขาจะไม่กล้าเปิดใจคบคนอื่นไหมคะ
76 ถึง 100 มา
อันนั้นอยู่ที่ตัวเขา
76ถึง 100มาเลยค่ะ
โมก็ไม่รู้ว่าอนาคตว่าโมจะเปิดใจคบใครอีกหรือเปล่าอาจจะมีหรืออาจจะไม่มี
คุณคะจัดระเบียบด้วยนะคะ
จัดระเบียบด้วยฮะ
อันนี้ไม่ทราบค่ะเพราะยังไม่
ค่ะค่ะ
เกะกะไปหมดแล้วเนี่ย
ได้มีใครเข้ามานะตอนนี้
ค่ะโยนกันเลยนะคะคุณ
ตอนนี้เรียกว่าเปิดเต็มที่ไหมครับหัวใจเรา
เอามาถ้าพร้อมแล้ว
สวัสดีครับโอ้โห
30 ก่อน
เลือกเลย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 เลือก
ยังไม่เปิดค่ะปีหน้า
หยิบเลยฮะหนึ่งชิ้นครับ
เลย
เป็นเพราะอะไรครับ
ผม
มาก่อนมีสิทธิ์ก่อน
เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะเราเข็ดกับความรักครั้งนี้หรือเปล่า
ตาดีได้ตาร้ายเสียเอาเลยมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนหยิบเลยหยิบเลย
ไม่เข็ด
เชิญครับ
หยิบเล
โมไม่เคยเข็ดแต่ว่า
ย
โม
หยิบแล้วถือไว้หยิบแล้วถือไว้ถ่ายรูปเลยเร็วเร็ว
อยากอยู่กับตัวเองเยอะๆ
พี่
เร็ว
อ่ะ
ถ้าสมมติว่ามีแฟนคลับผู้ชายผมก็ต้องจีบผู้ชายด้วย
อยากไปไหนก็ไปอยากทำอะไรก็ได้ทำ
อ่ะแน่นอนค่ะ
อยากทำอะไรที่ตัวเองต้องการแค่นั้นเองค่ะ
เราไม่มีการเลือกนะคะคุณ
ถ้าเป็นผู้ชายผมใช้สิทธิ์ตัวช่วยได้ไหม
คุณให้ใครช่วยคะ
มีแค่ริมอ่ะ
พี่
อ๋อโอเคนึกว่าจะให้ผู้จัดการ
แบบ โมก็กั้นไม่ให้เข้ามาด้วยแหละเรื่องของเรื่อง
คนที่
เอาละ
<laughs> ริม
โอเค
พร้อมไหมทุกคน
เข้ามาก็ยังเป็นสาวหล่อเหมือนเดิมป่ะครับ
โอเคนะถือไว้นะโชว์ไว้โชว์ไว้
ค่ะ เพราะโมก็ยังเหมือนเดิมโมไม่
โอเค ชิ้นที่สี่
ชิ้นที่สี่นะฮะ
ได้เปลี่ยนสเปคอะไรแต่อย่างใดเพราะฉะนั้น
เฮียคะ โอ้นี่เฮียมาจากก้นเลยเหรอคะ
ผู้ชายที่เข้ามา
ครับผม
เฮียนี่มีชุ่มเยอะ
คุยโมไม่คุยอยู่แล้ว
แสดงว่า
เกิน
เราพกฟาเรสก้าติดตัว
มีหลง
ฮะ
ตลอดเวลา
อ้อมทราบไหมว่าเราก็มีคนเข้ามาคุยอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยมาจากก้นจ้ะ
มีค่ะแต่โมบอกแล้วว่าอยู่ริมๆเขาไม่ค่อยกล้าเข้ามาแล้วเราก็ปิดด้วยอะไร
ชิ้นที่สี่ คือ
เป็นแป้งที่
แสดงว่าผู้ชายหลงเข้ามาด้วย
Perfect Face Powder Number 23ใครถือนี้
ผู้ชายตอนนี้ยังไม่มีนะคะคงไม่กล้ากันนะ
อ้อมทราบไหมครับว่ามีคนเข้ามาหาเรา
Number 23 ด้วยนะ
23นะ
ไหนไหนดูดิ
ไม่รู้
คุณ
เราถ้าเราบอกเขาอ่ะมัน เดี๋ยวก็ไม่สบายใจเดี๋ยวก็ hurt อีกอะไรอีกแล้วเราก็ยังไม่ได้เปิดใจให้ใครด้วยถ้าโมเปิดใจให้ใครสักคนหนึ่งอ่ะโอเค
อะไร
คิดเหมือนเพื่อนได้ตำแหน่งมิสทีนไทยแลนด์เลยอ่ะ
โมก็จะบอกเขาตามตรงชัดเจนกับเขาไปเลย
โอ้โห
มีคนเข้ามาคุยเราพอทราบไหมครับ
เอาถ่ายรูปน้ำยินดีด้วย
ทุกวันนี้อ้อมไปไหนทำอะไร
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ใช้ชีวิตยังไงบ้างโมจะรับรู้และรับทราบแค่เขาบอกอะค่ะ
เอามา ในหน้าว่างนะ
โอเค
โม
เอา
ไม่รู้อะไรเลย
หนึ่งสองสามพร้อมกันเบอร์เรส
คือตอนนี้ก็คือการเจอกันก็น้อยลงด้วยไม่ได้แบบเจอกันบ่อย
น้อยลงคุยก็น้อยลงมากๆมากๆแล้วค่ะ
หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
ช่างภาพอยากน้ำลายกระเด็น
ขอบคุณครับ
คะ
Thank you นะฮะสาว
อ่ะ เอาของด้วยเอาของคืนเอาของคืน
แค่ไหมโมก็ยอมรับโมยังรักค่ะแต่ว่าโมกลับไปเป็นกับเขา
คืนของด้วยนะ เจอกันเจอกัน
กรุ๊ปสุดท้ายกรุ๊ปสุดท้าย
เหมือนเดิมไม่ได้
กรุ๊ปสุดท้าย
พี่โมคะรบกวนถามเรื่องพรีเซนเตอร์หน่อยตอนนี้เหมือนแบบพรีเซนเตอร์งานรุมเราเหลือเกินเพราะว่าส่วนมากก็จะมีแบบเรื่องความสวยความงามเป็นพรีเซนเตอร์อย่างเงี้ย
ที่เหลือขึ้นมาหมดเล ย มาเล ย กรุ๊ปสุดท้ายมาเลยจ้า
อะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้าง
เฮ้ยคุณดิฉันเห็นหน้า
ตอนนี้มีกี่ตัว
ตอนแรกที่โมเลสกาติดต่อมา
แฟนคนไทยของคุณ ดิฉันลุ้นเลยอ่ะขอให้เขาได้
โมก็
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยพี่สนใจหนูจริงๆเหรอเพราะว่าหน
สักด้วยอ่ะ
และที่สำคัญสักให้เข้ากับกางเกงลาย
ูก็ไม่ใช่นางเอกไม่ใช่แบบอะไรอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาอยากได้พรีเซนเตอร์
สีหน้าม้าลายอ่ะ
คนเล่นของอ่ะ
ที่ แต่งหน้าโซนยุโรปก็ได้แล้วก็ดูเป็น
หยิบเลยจ้าหยิบเลยจ้า
หยิบเลยนะฮะ
เอเชีย
หยิบเลย
คนละชิ้น
เป็น
จ้า
นะครับ
ผู้หญิงที่ลักษณะดัดจริตหน่อย
เลยจ้าเลยจ้า เด็กด้วยเหรอจ๊ะ
ๆก็เลยเขาก็เลยแบบชอบหนูกันอะไรเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวเด็กจะมีการจูบได้เหรอจ๊ะน่ะ หนู
หน้าเหวี่ยงเหวี่ยงมั้งพี่ก็เลยชอบ
จูบกันแล้วเหรอ
ตอนนี้มีกี่ตัวแล้วครับพรีเซนเตอร์ความงามของเราพี่โม
ชื่ออะไรนะ
สักกี่ตัวแล้วตอน
ชื่อน้องฟ้า
ตอนนี้ถ้ารวมโมเลสกาด้วยก็
อะไรนะ ฟ้าฟ้าโอ้
เป็น 3แล้วค่ะแต่ว่าอีก2ตัวยังไม่ได้มีการถ่ายภาพนิ่งหรืออะไรยังไง
ได้ โอเค
เรียกว่าเป็นขาขึ้นของ
นี่สุดท้ายแล้วใช่ไหมฮะ
สุดท้ายดิ
เราหรือเปล่าพี่เพราะช่วงนี้แบบ
โอเค
อะไรเธอ
พรีเซนเตอร์ความงามแบบเราเหมือนกับกวาด
แหม มายืนถ่ายรูป
โมว่าโมเรื่อยๆดีกว่าโมไม่ได้แบบปีนี้
นี่อยู่ตรงนี้
ทั้งตัวสักแค่นี้เหรอ
งานเต็มจังเลยปีนี้งานไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ยมันมาแบบค่อยๆค่อยๆอะค่ะ
สักภูเขียวสักภูเขียว
อ๋อคนจีน
ก็คือมาเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
นี่ฮะ